ก็สวัสดีด้วยนะครับกับเกม Genshin Impact นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายของ เอ้ยเป็น part สุดท้ายของอีเวนต์นี้แล้วสินะ part ที่ 5 โอเค ผ่านไปสักพักภาพยนตร์ก็ออกฉายอย่างราบรื่น
Hey, it's been a while.
ซาเมียไม่เจอกันนานเลยสักพักนะ
Hey there, you two!
เออว่าไงทั้งสอง โทษทีนะ
Sorry I've been scarce. I've been buried in marketing and preparing the film for release ever since we wrapped post-production.
หลังจากที่ตัดต่อเสร็จ ฉันก็เริ่มโปรโมทและ ฉายภาพยนตร์อีก ฉันยุ่งมากเลย
The award ceremony is today, right?
แล้ววันนี้เป็นวันประกาศ รางวัลนี่
Paimon wonders if we'll win the Furina Award.
ไม่รู้ว่าภาพยนตร์ของพวกเราได้รางวัลฟูริน่าไหมนะ
I'd give it a 90% chance.
เรามีความมั่นใจ 90% เลยล่ะ
Furina!
ฟูริ น่า
Oh, Paimon didn't know you were already here.
ที่แท้ก็มาถึง งานก่อนแล้วเหรอเนี่ ย
You're earlier than everyone else.
มาเร็วกว่าคนอื่นอีก
I'm sure the others will also be here in no time.
คน อื่นน่าจะมาถึงในไม่ช้า จริงสิซาเวีย พูดถึงการรับรางวัลแล้ว
Xavier,
เจ้าควร ตั้งชื่อทีมของพวก
if we end up getting called.
เราสิ
What? But we don't even know if we're going to win.
แต่กระผมยัง ไม่รู้ว่า จะได้รับ รางวัลหรือ เปล่านี่สิ
I wouldn't want to jinx our chances by celebrating early.
ก็ ผมไม่กล้าทำ เรื่องที่ ยังเปิดไว้ฉลองล่วงหน้า
<laughs> Just open your eyes!
ลองเปิดตาดูปฏิกิริยาของผู้คนตอนที่ออกมาจากโรงละครสิ
Surely you've seen the audience's reactions to our film.
ไม่มี ใครว่าไม่ดีเลยนะ
You've also had conversations with the Opera House's operating staff, right?
เจ้าเองก็รู้ นี่ เจ้าหน้าที่โรง ละครต้องติดตามหาเจ้า และ ขอให้เจ้าเพิ่มจำนวน
Didn't they want to increase the number of showings?
รอบฉายภาพยนตร์เรื่องนี้แน่ เสียงมันเบาไหมเดี๋ยวเพิ่มเสียงกันอ่ะ
With the mora you've made from the box office, you can now open your very own film company.
กำไรจากการขาย ตั๋ว ก็เพียงพอให้เจ้า เปิดภาพยนตร์จริงจังแล้วสินะ
But that's all credit to my amazing crew.
แต่นี่ ไม่ใช่ความดีความชอบของผมคน เดียว
You've all helped to make this a reality,
นี่เป็นความพยายามร่วมกันของสุภาพบุรุษและสุภาพ
so I can't be the only one asked to come up with a name.
สตรีแสนดีทุกคน ก็ผมไม่อาจตั้งชื่อคนเดียวได้
Well, give it some thought.
งั้นเจ้าก็ลองคิดดูดีๆ เถอะ
I'm sure the crew will respect your choice.
เรา เชื่อว่าทุกคนต้องเห็นด้วย ทีมฟรี น่า
All right, but before that, Traveler and Paimon, could I trouble you to quickly pay a visit to the Fortress of Meropide?
ก็ได้แต่ก่อนหน้านั้นต้อง เดินทางกับไป มอน สามารถ รบกวนพวกเธอให้ไปป้อมเมลไพหน่อยได้ไหมฮะทำไมอ่ะ
Huh?
ฮะ
But shouldn't we stay for the award ceremony?
แต่มีพิธีมอบรางวัลอยู่ นะ
I wanted to ask you two to invite Chevreuse to join us at the ceremony.
ฉันอยากจะลองขอให้เธอ ทั้งสอง
She's one of the lead roles, after all.
หาไปพา ฮะ พาไปหาคุณชีเวสหน่อยอ่ะ ผู้เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเราที่มาที่ นี่
I haven't been able to find her recently, so I haven't had the chance to invite her personally.
ช่วงนี้ฉัน ไม่ค่อยเจอเธอเลย ก็เลยไม่มีโอกาสบอกเธอให้มาเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลในวันนี้
According to the papers, the culprits of the Musket murder case will be personally escorted today by the captain of the special patrol to the Fortress of Meropide.
แต่ในหนังสือพิมพ์บอกว่า หัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศษ จะทำการ ส่งมอบตัวนักโทษคดีปืนครอบศิลาไปยังป้อมเมลภัยด้วยตัวเอง
Oh, Paimon
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
now.
ไปวางใจได้
Just wait here, Xavier!
ซาเวียรออยู่นี่แล้วพยายามตั้งชื่อดีๆก็พอ
All right, then I'll leave you to it.
โอเค ทั้งสองรบกวนด้วยนะต้องไปเยือนป้อมเมลภัยอีกแล้วเหรอ ลงตรงไหนได้ดี ตรงนี้ ตรงนี้มันจะลงไปทางเข้าเลยปะหรือไม่ใช่ มันไปห้องทำงาน อ๋อของดิวเหรอ อันนี้คือเราไปหาดยุกเหรอ เออ นั่นสิ
This is as far as I'll be taking them.
ใช่ละ ขั้นตอนการ
I'll leave the three of them to you now.
คุ้มกันเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปก็ฝากพวกเขาทั้งสามกับนายแล้วกัน
Got another errand to run?
ดูเหมือนว่าต่อจากนี้ยังมีธุระสินะ
Something like that. I'm expected at a party.
ก็ต้องไปปาร์ตี้น่ะ
Now that's something you don't hear every day.
หายากจริงๆนี่กำลังหางานอดิเรกใหม่แล้วเนี่ย
Found a new pastime?
No, it's just a special occasion.
เปล่าก็แค่งานพิเศษอะ
Chevreuse!
ชีเวสดยุก
Festivals really do bring people together.
เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ฉลองเทศกาลขนาดฉันก็คึกคืนตามไปด้วยเลยเนี่ย
It's been a while since I last had so many visitors.
Call it the festival spirit, I guess.
นี่แหละเทศกาลฟอนทินาเลีย
Yeah, you could say that.
ใช่ หัวหน้าพยาบาลได้เตรียม
Our head nurse has gotten herself all worked up preparing super deluxe nutritious shakes.
นม ปั่นที่มีคุณค่า ทางโภชนาการ
Just one gulp and you'll have met all your nutrition needs.
ดีลักไว้ ด้วย ซึ่งดีต่อสุขภาพ ระดับดีลักเหมือนกัน
Were you talking about work just now?
เมื่อกี้พวกเธอคุยเรื่องงานเหรอ
We've already finished discussing everything.
พวกเราคุยเสร็จแล้วเอ้ย พวกเราคุยเสร็จแล้ว
So,
ไง
what do you think about my heads up, Mr.
ทักทาย คุณ
Wriothesley?
ไวซี่ด้วย
I believe I haven't yet made any promises or guarantees.
ฉันยังไม่ ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเลยนะ
But you also didn't shoot me down.
แต่นายก็ไม่ได้ปฏิเสธ
Here, how about this?
ฉันมีไอเดีย ดีๆ
You could give everyone a copy of the newspaper.
ส่งหนังสือพิมพ์ ให้พวกเขาคนละฉบับอย่างเช่น
Perhaps on the day when the cover story happens to, oh, I don't know, expose a certain someone's misdeed.
หนังสือพิมพ์ ที่มีเหตุการณ์ เมื่อ 20 ปีก็ ที่อยู่ด้านหน้ากันแล้ว กัน
I suppose then a certain someone may soon find himself the most.
ฉันเดาได้เลย ว่ามีคน หนึ่งกำลังจะ ซวย
While another two people will soon be hailed as heroes.
งั้นฉันเดาว่ามีอีกสองคนถูกยกย่องเป็นฮีโร่
Speaking of heroes,
พูดถึงฮีโร่ แล้ว
do you two need something from me?
พวกเธอสองคนมาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ ไม่ได้มาหาอะไรดยุกนะ
Oh, actually, we were here for...
คือพวก เรามา
You're here to invite me to the party, right?
เธอมาชวนฉันไปปาร์ตี้ใช่ไหม
Don't worry, I didn't forget.
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ลืมหรอก
Ooh, then let's head back right away!
โอ้โห งั้นเราไปกันเถอะ
See you, Wriothesley!
บ๊ายบายนะดยุก
Happy Fontinalia Festival!
สุขสันต์เทศกาลฟอนตินาเลีย
And the same to you.
สุขสันต์วันเทศกาลแล้วกัน ไม่ลากดยุกไปด้วยเหรอ แต่ยังไงดยุกก็ไม่น่ายอมไปอยู่แหละ น่าจะเป็นพวกหมกตัวอยู่ในป้อม แล้วมันไม่จัดเทศกาลในป้อมบ้างอะ
And the winner of the Furina Award for the first Fontinalia Film Festival is
เขาประกาศว่าภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลฟูริน่าในเทศกาลภาพยนตร์ฟอนตินาเลียครั้งแรก คือ
The Two Musketeers!
สองทหารเสือ <laughs> พวกเรานี่เป็นเป้าจริงๆ
Congratulations, Mr.
ยินดีด้วยนะคุณซาเวีย
Xavier.
We won?
<laughs> ยิ้มเลยอ่ะ
Oh, I can't believe it!
เออ ก็
<laughs>
ฉัน
I really can't thank all of
ขอบคุณมาก จริง
See? My takes on Fontaine's entertainment industry have never been wrong.
ๆความดี ความชอบ ของเราต่อวงการ บันเทิงฟอนเทนไม่เคยผิดพลาดไอ้ความคิดดิ
Now, please welcome to the stage the producer of The Two Musketeers,
ขอเชิญคุณเซเวียโปรดิวเซอร์ของทหารเสือขึ้นมารับรางวัลบนเวทีด้วยนะ
Mr. Xavier.
Thank you.
ขอบคุณทุกคนมาก
Thank you all so much for your recognition and support.
ที่ให้การยอมรับและสนับสนุนภาพยนตร์ของพวกเรา
While I'm up here, I would love to give special thanks to.
การที่ฉันมายืนตรง นี้ได้ต้อง ขอบคุณคุณเป็นพิเศษให้กับ
Time really flies, huh?
เวลาผ่านไปเร็วจังนะ
It certainly feels that way.
เหมือนเมื่อไม่กี่วัน ก่อนชีวะเพิ่งสอนฉัน
Feels like it was only yesterday when you were teaching me.
ใช้ปืนเอง
Will you come back to Fontaine again?
ยังจะมาที่ฟาเทไหม
Of course.
แน่นอนฉันชอบเมือง นี้อ่ะ
I'm very fond of this city.
มีอะไรแปลกใหม่มากมาย ที่ยัง
There are so many novel and interesting.
ดูไม่หมดเลย
But how about you?
แต่ ชีวะจะมาอินาซึมะไหม นะ
Would you be interested?
I can't say the thought has crossed my mind before, but I'd be willing to consider it now.
ฉันไม่เคย คิดถึงเรื่องนี้มาก่อน อ่ะ แต่ตอน นี้ถึงเวลาที่ต้องลองคิดเรื่องนี้แล้วล่ะพัก ร้อนเราพักร้อน
I will be eagerly awaiting your visit.
ฉันจะรอนะ
It would be wonderful if you could visit my home
พอถึงตอนนั้นฉันก็อยากเชิญเธอมาเป็นแขกที่บ้าน
and enjoy a taste of our tea and desserts.
และเธอได้ลองชิมชากับขนมหวานของบ้านเราด้วย
Yeah, let's keep in touch.
ติดต่อกันบ่อยๆนะ
Did you accomplish all you came here for?
แล้วเป็นไปตามที่นายต้องการไหม
Yes. And you should visit Inazuma again sometime.
เธอเองก็ควรกลับไปที่ อินาซึมะบ้างนะ
How has Ogura and her business been?
ร้านตัดชุด โอกุระเป็นไงบ้าง
To my knowledge, she's doing quite well.
ทุกอย่างเรียบร้อย
Tell her I said hi.
ฝากทักทายเธอแทนฉันด้วยนะ
I certainly will.
ได้สิอ้าวเราจะไม่กลับ เหรอ
I heard the thunderstorm has stopped.
ได้ยินมาว่าบนเกาะไม่มีพายุฟ้าฝนคะนองแล้ว
Yes, and the war has also been brought to an end.
ไม่มีการต่อสู้อีก ต่อไปมีแต่สันติภาพและความสงบสุข
Peace.
I quite like the sound of that.
ฟังดูดีจัง อากาศเหมาะ
Perfect for hanging textiles out to dry.
แก่การตากผ้าดีนะ
I'd like to offer my thanks again to the entire cast and crew.
ขอบคุณ บุคคลที่ฉันได้กล่าว ถึงอีกครั้ง พวกคุณเป็นคนที่ พาฉันขึ้นมาบน
Without you,
เวที
I would have never completed this film, much less had the opportunity to be with the support of my entire crew.
เพื่อรับรางวัลนี้ และเป็นพวกคุณ ที่สร้างภาพยนตร์นี้ขึ้นมา นอกจากนี้ด้วยความเห็นชอบอย่างเป็น เอกลักษณ์ของ
I would like to officially announce our film company,
สมาชิกใน ทีมฉันจึงขอตั้งช
Musketeer Pictures!
ื่อทีมงานซาเวียอย่างเป็นทางการว่าทาเซียพิกเจอร์ส
Oh, that is a really nice ring.
พอตะโกนชื่อออกมาก็เท่นะ
Then in that case,
ถ้าเช่น นั้น
let's please welcome all the members of Musketeer Pictures onto the stage for a commemorative photo.
ขอเชิญสมาชิกทุกคนของ ทหารเสือพิกเจอร์สมาถ่ายรูปหมู่บนเวที
Oh, Paimon didn't know we'd also be taking
โอ้ มีถ่ายรูปหมู่ด้วย
Director Furina, I believe you are the most deserving person to raise this trophy.
ผู้กำกับฟูริน่ากับ ผมคิดว่า ท่านควรเป็นผู้โชว์ที่รางวัลนี้ <laughs> ฟูริน่าชูฟูริน่า
Huh? No, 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 no.
ไม่เอาน่า อายอ่ะ
There's no need. It's...
It's an honor the director deserves.
ไม่มีใครเหมาะไปกว่าผู้กำกับอย่างคุณอีกแล้ว
Yes, I agree.
ใช่เห็นด้วย
Just accept that you're not getting out of this.
ยอมรับชะตากรรมเถอะ
Ready, everyone?
พร้อมไหมนะ
3,
3 2 1
2, 1! Musketeer Pictures!
ทหารเสือพิกเจอร์ส ฟูริน่ากับถ้วยฟูริน่า